ขั้นที่ 6 นะคะ การบันทึกรายการลงในสมุดบัญชีทั่วไปค่ะ ให้เราเลือกข้อที่ 8 นะคะ 1 บันทึกรายการบัญชี เลือกอัตโนมัติค่ะ กดโอเค ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเป็นสมุดบัญชี 7 ค่ะ สมุดรายวันทั่วไปกดโอเคค่ะ รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 1 เดือน 1 นะคะ 2011 หุ้นส่วนนำเงินสดมาลงทุนเพิ่มนะคะ คนละ 25 ล้านบาทค่ะ ใส่วันที่นะคะ ตามโจทย์ 01/01/2011 ค่ะ รายการนี้นะคะ เราจะเดบิตเงินสดค่ะ 75 ล้าน เครดิตทุน A ค่ะ 25 ล้าน เครดิตทุน B ค่ะ 25 ล้าน และเครดิตทุน C ค่ะ อีก 25 ล้าน จากนั้นนะคะให้เรากดเก็บข้อมูลค่ะ โอเค รายการต่อมานะคะ วันที่ 1 เดือน 10 2012 ซื้อที่รถยนต์นะคะจำนวน 2 คันเป็นเงินสด 2 ล้านบาทนะคะ เปลี่ยนวันที่ค่ะ 01 2 นะคะ รายการนี้นะคะเราจะเดบิตรถยนต์ค่ะ 2 ล้านค่ะ เครดิตเงินสดค่ะ 2 ล้าน กดเก็บข้อมูลค่ะ โอเค